สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินแปลงสวย เป็นสวนผลไม้ อยู่บริเวณหน้าวัดดัง ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ผมก็จะแนะนำว่าเป็นแปลงที่ดินซึ่งมีสวนผลไม้หลายๆชนิดเลยนะครับ บริเวณที่ตั้งที่ดินของเรานะครับ ก็จะอยู่บริเวณวัดป่าเขามโนรา วัดป่าเขามโนราก็เป็นวัดป่าชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ วัดป่าเขามโนราก็มีพระเกจิชื่อดังคือหลวงปู่สังวาลธรรมสาโล ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ บริเวณพื้นที่ตั้งของแปลงที่ดินของเราก็อยู่บริเวณตำบลทองหลาง อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี ที่ดินแปลงนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกันหนึ่งไร่สองงาน ลักษณะพื้นที่นะครับก็เป็นพื้นที่เรียบ อยู่ในหมู่บ้านบริเวณหน้าวัดป่าเขามโนรา ซึ่งมีเพื่อนบ้าน มีร้านค้า มีร้านขายของสะดวกสบาย หน้าแปลงที่ดินของเราก็มีไฟฟ้า มีน้ำประปา บริเวณสวนของเราก็ได้นำน้ำจากคลองอีซ่าซึ่งนำมาทำสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ก็ปลูกมาประมาณ แปด ปีแล้วนะครับ ก็ทยอยปลูก มีผลไม้หลายๆชนิดหลักๆก็เป็นต้นทุเรียน เงาะ ลิ้นจี่ มังคุด ขนุน กล้วยหอม ส้มโอ มะม่วง แล้วก็มีพืชผักสวนครัวอีกมากมายเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดิน ที่มีสวนผลไม้ ตอนนี้ทุเรียนหลายต้นของสวนเราก็กำลังออกดอก กำลังติดผลนะครับ ที่ดินของเราก็มีทางเข้าออกสะดวกบริเวณหน้าแปลงติดกับถนนคอนกรีต ที่ดินแปลงนี้ก็มีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลัง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการที่ดินหลังเกษียณปลูกบ้านทำสวน แล้วลักษณะแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็มีวิวเขาล้อมรอบ ติดกับอุทยานแห่งชาติ อากาศ ร่มรื่นดี อากาศไม่ร้อนมาก ทุเรียนเจริญเติบโตดี สำหรับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ อาจจะดูใน Google Map ได้เลยนะครับ เปิดไปที่วัดป่าเขามโนรา แปลงที่ดินของเราก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ หรือท่านผู้ชมสนใจรายละเอียด ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างแห่งนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม เราก็มีที่ดินแปลงสวยจะมานำเสนอกันเรื่อยๆ อยากได้ที่ดินลักษณะไหนก็โทรเข้ามาสอบถาม ได้เลยนะครับ